สวัสดีครับ ผมช่างเบิร์ด VS Matching ตามมาดูเทคนิคการตักดินแหลกกับโคมัตสึกันครับ การตักดินแหลกออกเนี่ยมันต้องเอารถลงไปอยู่บนโป๊ะ เรื่องสมดุลสำคัญมาก รถที่ใช้ต้องแข็งแรงมั่นใจได้ คืออย่างโคมัตสึ อาร์มมันต้องแข็งแรง ดึงเข้าหาตัวง่ายทำให้การบังคับทิศทางง่ายขึ้น และดินในน้ำมันก็เหนียวต้องใช้บุ้งกีที่ทนทาน ฟันต้องแหลม บูมต้องแข็งแรง ตักง่าย เอวแน่น สวิงดี สวิงไว งานไว ไว้ใจได้ เพราะโคมัตสึคือตัวจริงเรื่องรถขุด
Komatsu.